สวัสดีสมาชิกเช้าวันที่สามนะคะ ก่อนอื่นเลย ใครเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ เอส บี นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ ประชาชนลาวกันก่อนเลยนะ ประชาชนลาววันที่สามเราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งหก รูดสาม แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะ สามแปด เอ้ย สามเจ็ด สี่เจ็ด หกแปด เจ็ดหกแปด เจ็ดสามหก วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสามนะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นลาว อี เอ็กซ์ นะ ลาว อี เอ็กซ์ ของเรา เราจะให้ทุกคน วิ่งห้า รูดแปด หก สี่ หนึ่ง สาม จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะ แปดสาม หนึ่งสาม ห้าสี่ สามห้าสี่ แปดสามหนึ่ง วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นแปดนะ ต่อไปจะเป็นนิเคอิเช้าวันที่สาม เราจะให้วิ่งศูนย์ รูดสาม หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น สองตัวบนล่าง ตัวเจาะ แปดสาม สี่เจ็ด ศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง สามแปดสี่ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสามนะคะ จีนเช้านะคะ จีนเช้าเราจะจีนเช้าวันที่สาม วิ่งหนึ่ง รูดสอง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง เจาะให้เป็นสองเจ็ด ศูนย์สาม หนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ สองศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองนะคะ ฮังเส็งเช้าวันที่สาม วิ่งเก้า รูดสี่ แปด หก สาม หนึ่ง จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะ สี่หนึ่ง สามแปด แปดเก้า สามแปดเก้า สี่หนึ่งสาม วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่นะคะ แล้วถ้าใครสนใจจะมาอยู่บ้าน เอส บี นะคะ เราจะมาอยู่บ้านเดียวกันนะคะ ให้อ่านรายละเอียดตามนี้ให้เรียบร้อยนะคะ อ่านแล้ววิเคราะห์แล้วถ้าอยากมาอยู่ก็ให้ทัก ไอ ดี ไลน์ตัวนี้มานะคะ ทักตัวนี้นะ และอ่านตัวนี้ให้ละเอียดนะคะ พ่อบ้าน เอส บี นะคะ จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบตลอดชีพนะคะ ตามนี้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ